คนที่เกิด ปีมะโรงวันจันทร์นะครับชาติภูมิคือเทวดาผู้ชายเป็นธาตุทองนะครับมิ่งขวัญโชคลาภอยู่ที่ กอไผ่และต้นงิ้วนะครับคู่ที่เหมาะสมคือปีชวดปีเถาะปีกุลปีวอกคู่ที่ไม่ถูกโฉลกคือปีฉลูปีมะโรงนะครับปีมะโรงวันจันทร์เนี่ยก็คือเรียกว่างูสาธารณะนะครับมักอาภัพอับโชคนะครับ มากกว่าคนวันอื่นๆนะครับการสวมพระเครื่องเสริมดวงแก้เคล็ดเนี่ยเขาบอกว่าให้สวมพระของ พระเกจิซึ่งเป็นพระซึ่งมีอภิญญาสูงเช่น หลวงพ่อปานวัด บางลำโคองค์ปู่ฤาษีลิงดำหรือหลวงพ่อผางนะครับนำมาสวมใส่เพื่อแก้เคล็ดเพื่อเตือนสตินะครับโดยพื้นนิสัยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีจิตใจโหดเหี้ยมนะครับอาฆาตพยาบาทรุนแรงนะครับหากมีเรื่องมีราวเนี่ย หรือการ ชอบไปดื่มสุราและมีเรื่องเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเรื่องรุนแรงนะครับจึงหาพระเหล่านี้มาสวมใส่เพื่อเตือนสตินะครับแล้วก็จะทำให้ ชีวิตดีขึ้นนะครับแล้วก็มีทรัพย์สินเงินทอง เพิ่มมากขึ้นและจะทำให้เก็บทรัพย์อยู่นะครับก็ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการเสริมดวงแก้เคล็ดสำหรับท่านที่เกิดปีมะโรงวันจันทร์นะครับซึ่งมีพื้นดวง อาภัพกว่าคนเกิดวันอื่นๆนะครับขอให้โชคดีครับ